จับเข่า เล่าเรื่อง ก่อนอื่นเลยนั้นต้องขอขอบคุณคุณตีรัตน์โดเนทให้เก้าสิบเก้าบาทจากเมื่อวานขอบคุณมากๆครับเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยทีเดียว ความเดิมตอนที่แล้วพบได้อาศัยอยู่ในคฤหาสน์โดยได้ห้องห้องหนึ่งเป็นห้องของตัวเอง ทว่าเรื่องประหลาดก็เกิดขึ้นทำให้พบต้องวิ่งหนีออกจากห้อง ทว่ากลับเจอผีสาวชุดแม่บ้านทำให้ชายหนุ่มวิ่งหนีไปยังอีกห้องหนึ่งเจอปริศนามากมายในห้องนั้นไม่ว่าจะกระดาษเก่าๆที่พูดถึงแหวนกระดูกกับตะกรุดปริศนา หรือว่านี่มันเป็นโชคชะตาบางอย่างของชายหนุ่มก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์แต่ถ้าหากประทับใจผมขอสักหนึ่งติดตามขอบคุณมากๆครับพบได้ล้มลงเมื่อเจอภาพประหลาดหลังจากจับตะกรุดร่างที่โอนเอ็นกับมือที่พยายามไขว่คว้าทุกอย่างเท่าที่จับได้มันไปจับโดนหนังสือเล่มหนึ่งจึงทำให้หนังสือเอียงทว่าก็ไม่หลุดจากชั้นเสียงกลไกทำงานชายหนุ่มเมื่อทรงตัวได้แล้วรีบหันหลังขวับนั่งมองตามเสียงของกลไก ทันใดนั้น ตู้หนังสือค่อยๆหมุนจนเสียงดังกึก พร้อมกับฝุ่นกระจัดกระจายไปทั่ว ชายหนุ่มถึงกับใช้มือโบกปัดฝุ่นที่มันลอยฟุ้งออกมา ทันทีที่ฝุ่นหายไปจากตรงหน้าดวงตาของภพก็ต้องโตพร้อมเผลอพูดออกมาว่า นี่มันอะไรกัน เหตุที่ชายหนุ่มพูดแบบนี้ออกมา เพราะชั้นวางหนังสือมันหมุนเก้าสิบองศาเผยช่องข้างใน ภพพยายามจะชะเง้อมองไอ้ช่องมืดๆนั้นจู่ๆลมค่อยๆพัดออกมาทำให้ภพลุกขึ้นเดินเข้าไปใกล้ไอ้ช่องปริศนาด้วยความสงสัย นี่มันประตูลับอีกทั้งมันยังมีทางเดินเสียด้วย ชายหนุ่มคิดในใจ ขณะที่กำลังชะโงกหัวเข้าไปด้วยความอยากรู้ภพจึงเดินเข้าไปภายในทันใดนั้นเสียงกลไกก็ดังขึ้นอีกครั้งชั้นหนังสือค่อยๆหมุนกลับที่เดิมชายหนุ่มพยายามจะแทรกตัวออกมาแต่ทว่าช่องมันเล็กเหลือเกินอีกทั้งภพยังกลัวไอ้ประตูลับนี้หนีบตนด้วย จึงทำให้ภพติดอยู่ข้างในมันเป็นทางแคบๆที่พอให้คนหนึ่งเดินได้พอดี ภพพยายามตั้งสติพยายามจะคิดหาทางออกแต่ถ้าว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ก็ยังดีกว่าเจอผีละวะ ภพพูดออกมากับตัวเองทันใดนั้นเสียงพึมพำบางอย่างล่องลอยตามทางมาถึงหูของภพ ทิศของเสียงมันอยู่เบื้องหน้าของชายหนุ่มคาดว่าสุดปลายทางนั้นจะมีบางสิ่งอยู่ทำให้ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกกลัวอันเนื่องจากประสบการณ์ชวนสยองก่อนหน้ามันแล่นเข้ามาในหัวของตนพอดี ภพยืนครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งเพื่อจะตัดสินใจเดินไปข้างหน้าต่อ ด้วยที่ว่าข้างหน้านั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างรอตนอยู่แน่ๆ ถึงกระนั้นหากไม่เดินไปต่อชายหนุ่มก็ออกจากที่นี่ไม่ได้ พบค่อยๆก้าวเท้าเดินย่างไปในทางแคบๆอย่างระมัดระวัง ทุกการย่างก้าวมันมาพร้อมกับเสียงหัวใจที่เหมือนจะหลุดออกมาจากอกด้วยความกลัว ชายหนุ่มใช้มือทั้งสองข้างคลำกำแพงที่อยู่ระหว่างทางทว่าเมื่อมือลูบกับกำแพงหินเขารู้สึกได้ถึงความขรุขระและนูนๆเหมือนกับเป็นภาพอะไรสักอย่างแต่ด้วยที่มันมืดจึงทำให้ชายหนุ่มมองไม่เห็นเขาเดินต่อไปเรื่อยๆกระทั่งมาถึงพื้นที่ว่างๆมือของภพสัมผัสได้ถึงผิวที่เปลี่ยนไปมันไม่ได้เป็นพื้นหินอีก ภพค่อยๆคลำจนมาเจอความรู้สึกที่เหมือนกับเหล็กที่ยื่นออกมาเล็กน้อย ภพจับเหล็กที่ว่าทันใดนั้นเหล็กค่อยๆเลื่อนออกด้วยแรงนิ้วมืออันไม่ได้ตั้งใจของภพ แสงสาดส่องผ่านรูเล็กๆสองรูเข้ามาภายใน ด้วยความสงสัยภพจึงค่อยๆมองผ่านรูนั้น ภาพที่ผ่านรูเข้ามาในดวงตาของชายหนุ่มยิ่งทำให้ชายหนุ่มตกใจ เหตุว่ามันเป็นโถงทางเดินที่ขนานกับโคมระย้าอันใหญ่พอดี เมื่อมองดีๆมุมนี้มันตรงกับดวงตาของภาพวาดสีน้ำมัน อันติดอยู่กับกำแพงตรงทางขึ้นของบันได ภาพดวงตาที่มองตนเมื่อก่อนหน้าหมายความว่ามันมองมาจากช่องนี้ ระหว่างพบคิดเขาก็จะตัดสินใจจะพังภาพนี้แล้วก็ออกจากที่นี่ดีไหม ทว่าภาพและจุดที่พบอยู่มันสูงจากพื้นไม่ใช่น้อย หากว่าออกไปได้ไม่ขาเคล็ดก็ขาหัก ระหว่างที่ชายหนุ่มกำลังชั่งใจจู่ๆเสียงปริศนาก็พูดขึ้นมาอีกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่มันต้องแบบนี้ นั่นนั่นมันไม่ถูกตามหาต้องนี่นี่ต่างหากชายหนุ่มสะดุ้งหลุดจากความคิดหันไปมองที่มาของเสียงอีกครั้ง ดูเหมือนว่าไอเสียงนั้นมันไม่ใช่ผีเพราะผีมันไม่น่าจะพูดเป็นประโยคได้ขนาดนี้ อีกอย่างเป็นเสียงของผู้ชายหากเป็นคนเขาอาจจะรู้ทางออกจากที่นี่ก็ได้ พบคิดทบทวนดวงตาก็มองทางข้างหน้าไปด้วยซึ่งตอนนี้มันเป็นบันไดลงไป ชายหนุ่มกัดฟันตัดสินใจค่อยๆเดินลงไปบันไดอันแคบเล็ก ยิ่งทำให้ชายหนุ่มก้าวอย่างระมัดระวังจึงทำให้เขานั้นเดินเชื่องช้ากระทั่งชายหนุ่มเดินมาได้ครู่หนึ่งก็เห็นแสงไฟบางอย่างฉายอยู่เบื้องหน้าซึ่งตรงนั้นมันเป็นทางโค้งพอดี ชายหนุ่มค่อยๆเดินไปอยู่ตรงมุมเพื่อจะแอบดูก่อนว่าข้างในนั้นมันคืออะไรและมันมีใครอยู่เขาค่อยๆยื่นหัวแอบมองปรากฏว่ามันเป็นห้องบางอย่างมีโต๊ะและของใช้มากมายกองรกๆเสียงบ่นพึมพำดังอยู่ตลอดเวลา ใจชายหนุ่มเริ่มปักเชื่อว่าเป็นคนแน่ พบจึงตัดสินใจเดินตรงไปที่ห้องนั้น ทันทีที่เสียงย่างก้าวสะท้อนเสียงบ่นพึมพำมันก็หยุดลงอย่างกระทันหัน ทว่าพบก็มาอยู่ในห้องแปลกๆนี้แล้ว ระหว่างพบกำลังกวาดสายตาเพื่อจะสำรวจ ทันใดนั้นมันก็มีบางสิ่งพุ่งเข้ามากระแทกร่างของชายหนุ่มทำให้ชายหนุ่มล้มลงไปกองกับพื้น พบตกใจรู้ตัวอีกทีตนได้นอนอยู่แล้วก็มีชายคนหนึ่งท่าทางประหลาดผมเผ้ารกรุงรังมีหงอกแซมอยู่ตามเส้นผมที่ยุ่งเหยิงอีกทั้งยังมีเครายาวเฟื้อยดวงตาเบิกโพลงสภาพผอมโซ กลิ่นตัวเหม็นอย่างกับว่าไม่ได้อาบน้ำมาเป็นเวลานานกายท่อนบนไม่ได้สวมเสื้อผ้า มีแต่กางเกงสามส่วนตัวเดียวที่ปกปิดร่างกาย มือหนึ่งของเขาถือของแหลมอย่างเศษกระจกกำลังง้างจะแทงคอของภพทันใดนั้นชายดูมีอายุคนนี้หันไปยังทิศหนึ่งก่อนจะพูดออกมาว่า ไม่ใช่หรือ จริงหรือพบแม้จะงงแต่ก็อาศัยจังหวะนี้ผลักตัวชายประหลาดที่ขึ้นคร่อมตนอยู่ด้วยความที่ชายคนนี้มันผอมจึงทำให้พบผลักตัวเขานั้นกระเด็นล้มกลิ้ง ชายหนุ่มรีบลุกขึ้นเพื่อจะหนีเอาตัวรอด แต่จังหวะนั้นเองชายปริศนาลุกขึ้นได้เร็วกว่าเขากระโดดถีบพบจนหน้าขมับอีกครั้ง ฆ่ามันเลย มันเห็นหมดแล้ว ชายคนเดิมกล่าวพบจะแหกปากร้องทำให้ชายคนเดิมพูดอีกว่าเงียบเงียบเดี๋ยวพวกมันรู้ทว่าพบก็ไม่เงียบเขาเปล่งเสียงออกมาได้แอะเดียวหน้าแข้งของชายปริศนาหวดมาที่ปลายคางของชายหนุ่ม ทำให้ชายหนุ่มถึงกับเบลอเกิดอาการมึนระหว่างตาพร่าอยู่นั้นพบเห็นว่าชายคนนี้หันไปสนทนากับบางสิ่งอีกแล้วเขาทำท่าทีตกใจก่อนจะโยนเศษกระจกในมือทิ้งจากนั้นก็พุ่งเข้ามาจับใบหน้าของภพ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่สายเลือดแต่ชะตาชะตานำพามา จากนั้นเขาก็ปล่อยใบหน้าของภพ ก่อนจะเดินไปที่โต๊ะอันมีของวางรกๆขุดคุยหาอะไรบางอย่างภพเริ่มตั้งสติอีกครั้งก่อนจะถามกับชายคนนี้ไปว่า จะทำอะไรตนกันแน่ ชายปริศนาท่าทางสติไม่สมประกอบรีบหันมาทำเสียงชู่ๆบอกว่าอย่าส่งเสียงดังประเดี๋ยวพวกมันจะได้ยินเขาพูดไปมองรอบๆห้องไป พบจึงทำตามอย่างที่เขากล่าวกลัวว่าจะโดนชายคนนี้ฆ่าทิ้งหากว่าตายในนี้ก็คงจะไม่มีใครหาศพจนเจอ เมื่อวิเคราะห์จากฝุ่นตรงประตูลับแสดงว่าไม่มีใครเข้ามาที่นี่นานแล้วเมื่อคิดเช่นนี้ความสงสัยในหัวก็ผุดขึ้นมาทันที แล้วชายคนนี้เขาออกจากที่นี่ทางไหนกันเขากินอะไรแล้วทำไมจึงอยู่ที่นี่คำถามในหัวผุดขึ้นมาเต็มไปหมด กระทั่งพบตัดสินใจถามชายคนนี้ด้วยคำถามแรกว่าเขานั้นคือใคร ด้วยคำพูดเสียงเบาชายปริศนาไม่ได้ตอบเขาหมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำให้พบค่อยๆลุกขึ้นเอามือมาจับปลายคางของตนแล้วก็บ่นออกมาว่า เท้าหนักเป็นบ้าเมื่อพบยืนดวงตาของพบก็เห็นว่าบนโต๊ะไม้นั้นมันมีแผนที่โลกขนาดใหญ่ถูกกางเอาไว้อยู่ บนแผนที่มันมีรอยขีดเขียนเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นการวงกลมหรือแม้แต่ใช้หมุดปากเอาเชือกมาโยงอย่างกับใยแมงมุมด้วยความสงสัยพบก็ถามว่า กำลังทำอะไร สิ้นคำดูเหมือนคำถามนี้เขาจะสนใจจึงทำให้เขาพูดออกมาว่า ไม่บอกไม่ไม่ไม่บอก ยังไม่ทันได้สิ้นคำจู่ๆเขาก็หันไปข้างๆอีกครั้งแล้วก็พูดขึ้นมาว่า จะจะให้บอกมันเหรอ จะจะเชื่อใจมันได้เหรอ พบมองไปยังทิศที่ชายปริศนาสนทนาด้วยมันเป็นอากาศว่างเปล่าชายหนุ่มทำหน้าตาคิ้วขมวดในใจคิดว่าชายคนนี้คงจะบ้าเต็มขั้นแต่ทันใดนั้นชายปริศนาที่กำลังพูดอยู่จู่ๆก็ทำท่าทีตกใจแล้วก็พูดออกมาว่า จริงเหรอมันมันเนี่ยนะสิ้นคำชายปริศนาก็พุ่งมาที่พบยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆแล้วก็พูดว่า จะบอกก็ได้ ตามหาสมบัติรวยรวย ชุบชุบชีวิตคนตายตาย ชายหนุ่มที่ได้ยินหายใจฟืดฟาดอันเนื่องจากกลิ่นตัวและกลิ่นปากที่สุดเหม็นของชายปริศนาคนนี้ก่อนจะเอาหน้าถอยห่างแล้วก็บอกว่า รวยคืออะไร แล้วชุบชีวิตหมายถึงอะไร เมื่อชายปริศนาได้ยินเขาก็รีบกวาดกองหนังสือและเศษขยะบนโต๊ะก่อนจะชี้ไปที่แผนที่บนโต๊ะพร้อมกับบอกว่า อยู่ที่นี่คำพูดอันแสนกำกวมของชายปริศนาทำให้พบต้องถามย้ำถึงคำพูดของเขา ชายปริศนาชี้ไปยังจุดบนแผนที่พร้อมกับพูดว่านี่นี่แต่แต่แต่ยังยังขาดหาหาไม่เจอ เขากล่าวพบจึงถามว่าขาดอะไรชายปริศนาได้ยินก็ไม่ได้ตอบเขากระวนกระวายหาของบางอย่างกระทั่งเขาพุ่งมาที่เท้าของพบ ชายปริศนาคว้าขาของพบทำให้ชายหนุ่มตกใจถามว่าคิดจะทำอะไรชายปริศนาชี้ไปที่ใต้เท้าของพบชายหนุ่มมองตามนิ้วเห็นแผ่นผ้าอะไรบางอย่างซึ่งตอนนี้ตนกำลังเหยียบอยู่เขาจึงยกเท้าขึ้นชายปริศนารีบคว้าผ้าเก่าๆนั้นก่อนจะยกให้พบดูชายหนุ่มมองอย่างพินิจซึ่งบนผ้าผืนนั้นมีลักษณะเป็นภาพวาดเหมือนกับมีดอะไรบางอย่าง มันถูกเขียนด้วยบางสิ่งสีดำๆคล้ายกับถ่าน พบจึงเอื้อมมือจะไปสัมผัสผ้านั้นทว่าชายปริศนาชักกลับเขาไม่ยอมให้พบจับผ้าพร้อมกับทำตาขวางพบเมื่อเห็นก็บอกทันทีว่าตนนั้นไม่จับก็ได้แต่รูปนั่นมันคืออะไร ชายปริศนานิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ต้องมีมัน มีดหมอของพรานลือ จู่ๆเขาก็พูดเป็นประโยคไม่ติดติดขัดขัดเหมือนตอนแรกน้ำเสียงของเขาและท่าทางก็น่ากลัวพบถึงกับพังงาคิดคำจะสนทนาต่อ กระทั่งชายหนุ่มคิดออกก่อนจะพูดออกมาว่า ขอบคุณที่เล่าเรื่องสนุกสนุกให้ตนฟัง คืนนี้มันก็ดึกมากแล้ว ว่าแต่พอจะรู้ไหมว่าทางออกจากที่นี่อยู่ที่ไหน ชายปริศนาชี้ไปยังเบื้องหน้าพบมองตามนิ้วชายปริศนาทว่าตรงนั้นมันก็มีแค่กองขยะวางเรียงสูง พบยิ้มแห้งๆใจคิดว่า ตนนั้นคิดผิดดันมาถามหาทางออกจากคนสติไม่ดีทันใดนั้นกองขยะที่สูงมันก็ล้มลงเผยฝาท่อเป็นตะแกรงเหล็กมันถูกดึงวางไว้อยู่ข้างๆถ้าไม่พบจะเดินเข้าไปดูจังหวะนั้นเองชายปริศนาก็รีบคว้าแขนของพบเอาไว้ชายหนุ่มสะดุ้งและหันไปมองแววตาของชายปริศนาจริงจังและแข็งกร้าวก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมาว่า พวกนั้นมันโกหกอย่าเชื่อใจใคร พวกมันไม่ใช่คน ปิดปากให้เงียบอย่าแพร่งพรายเรื่องของที่นี่เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัวอีกครั้งพบได้ยินก็พยักหน้ารับปากโดยคิดในใจว่าชายคนนี้เหมือนกับคนหลายบุคลิกไม่แปลกที่เขาจะสนทนากับอากาศทั้งๆอยู่คนเดียวแท้ๆช่างเถอะ ออกจากที่นี่ก่อนดีกว่าพบคิดเสร็จเป็นเวลาเดียวกันที่ชายปริศนาปล่อยแขนพบพอดี ชายหนุ่มค่อยๆยกฝาท่อออกมุดเข้าไปในรูที่ขนาดเท่ากับตัวเองพอดีถึงพบจะรอดเข้ามาได้แต่มันก็อึดอัดเคลื่อนที่ได้ยากลำบากนัก คลานมาได้สักพักหนึ่งพบก็เห็นแสงเล็กๆตรงปลายทางชายหนุ่มรีบคลานพุ่งไปยังแสงนั้น กระทั่งชายหนุ่มพบว่ามันเป็นฝาท่ออีกอันที่อยู่เหนือหัวของตน พบพลิกตัวค่อยๆดันฝาท่อก่อนจะค่อยๆมุดขึ้นมาชายหนุ่มมองไปรอบๆเห็นแต่ความมืด ถึงกระนั้นก็เห็นลางๆรอบๆตัวของเขาคือห้องครัว ซึ่งไอ้ฝาท่อนี้มันก็วางตรงมุมของห้องครัวพอดีอีกทั้งยังมีของวางระเกะระกะ ทำให้พบสรุปได้เลยว่าชายคนนั้นต้องแอบมาหาของกินในห้องครัวแน่ช่างเถอะตอนนี้ออกจากที่นี่ก่อนดีกว่าระหว่างคิดพบก็ออกมาจากท่อได้แล้วเขาเดินอย่างระแวงเนื่องจากกลัวจะเจอผีแม่บ้านพบพยายามคิดจะหนีออกจากที่นี่โดยวิ่งตรงไปยังประตูหน้าคฤหาสน์แต่หนทางต่อจากคฤหาสน์ออกไปสู่ถนนใหญ่ มันก็ไกลหลายสิบกิโล ถึงกระนั้นใจพบก็ยอมที่จะเดิน ดีกว่าอยู่ในคฤหาสน์สยองหลังนี้ ชายหนุ่มค่อยๆเดินลัดเลาะตามทางไปเรื่อยๆผ่านห้องกินข้าวจนมาถึงโถงทางเดินตรงบันได ก่อนที่พบจะออกไปจากจุดนี้เขาแหงนหน้าไปมองตรงระเบียงจุดที่เจอผีแม่บ้านทว่ามันก็เงียบสงัดชายหนุ่มกัดฟันค่อยๆเดินเรียบกำแพงตรงใต้ระเบียงเพื่อจะไปสู่ประตูหน้าคฤหาสน์เมื่อพบมาถึงสุดปลายทางและกำลังเดินออกจากใต้ระเบียงชั้นสองจู่ๆเสียงฝีเท้าก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง มันลงเท้าอย่างหนักหน่วงและเชื่องช้าชายหนุ่มตาเบิกโพลงด้วยความกลัว เอามือข้างหนึ่งมาปิดปากของตนเอาไว้ ตามองทิศที่เสียงดังคือเหนือหัวของตน ไอ้ผีนั่นอีกแล้วหรือวะ ชายหนุ่มคิดในใจ เสียงย่างก้าวค่อยๆห่างออกไป พบจึงกัดฟันอีกครั้งเดินย่องตรงไปที่หน้าประตู มือค่อยๆเอื้อมเพื่อจะเปิดประตูสู่อิสระ ทว่าเมื่อชายหนุ่มจะดึงประตูเพื่อจะเปิดออกมันกลับเปิดไม่ได้พบเริ่มทำท่าทีลุกลี้ลุกลนผสมกับความตระหนกและกลัว ล็อกหรือวะพบคิด พลางส่องหาสิ่งที่ทำให้ประตูนั้นเปิดไม่ได้แต่ทว่ามันกลับไม่มีกลอนหรืออะไรก็ตามแต่ที่ขัดประตูนี้นอกจากรูกุญแจเพียงอย่างเดียว ระหว่างที่พบกำลังพยายามหาทางเปิดประตูจู่ๆเสียงฝีเท้ามันก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งจึงทำให้พบรีบหาที่ซ่อนซึ่งตรงนั้นมันก็มีแจกันขนาดใหญ่อยู่มันใหญ่พอดีที่จะหลบซ่อนร่าง ไอ้ไอ้เวรเอ้ย ผีบ้านั้นมันต้องการอะไรจากกูวะเนี่ย พบสบถออกมาเบาๆน้ำเสียงเหมือนกับจะร้องไห้ระหว่างนั้นชายหนุ่มเผลอยื่นหัวออกไปเล็กน้อยทำให้หางตาเห็นเจ้าของเสียงฝีเท้าพบรีบชักหัวกลับทำหน้าฉงน ภาพที่เห็นมันไม่ใช่ผีสวมชุดแม่บ้าน พบยังไม่แน่ใจค่อยๆชะโงกหัวออกไปดูอีกครั้งเป็นเวลาเดียวกันที่เสียงฝีเท้ามันหยุดภาพที่เห็นมันทำให้ชายหนุ่มถึงกับตะลึงจนเผลอพูดออกมาว่า ป้าป้าแช่มงั้นหรือ แกแกมาทำอะไรที่นี่วะ ชายหนุ่มยังไม่เชื่อสายตาของตัวเองพยายามจะแอบมองอีกครั้งทว่ากลับเห็นป้าแช่มหันมาทางทิศของตนพอดีชายหนุ่มรีบชักหัวกลับหายใจแรงด้วยความตกใจ ในจิตคิดว่าหญิงคนนั้นจะเห็นตนหรือไม่ กระทั่งเสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นอีกครั้งทว่าครั้งนี้มันมีเสียงเหยียบย่างตรงบันไดและกำลังใกล้ชายหนุ่มขึ้นมาเรื่อยๆ พบใจเต้นตุ้มๆต่อมๆพยายามคิดหาวิธีหนีแต่ทว่าตรงจุดที่ตนนั้นซ่อนอยู่รอบๆมันโล่งวิ่งออกไปยังไงก็ต้องเห็นตัวเป็นแน่เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพบกำตะกรุดที่ถืออยู่ในมือแน่น หลับตาและพูดในใจวกไปวนมาว่าเอ๊ะอย่าให้เห็นอย่าให้เห็นตนเลยทันใดนั้นเสียงเหมือนกับว่าเราอยู่ใต้น้ำดังขึ้นเบาๆมันทำให้เกิดความรู้สึกแปลกๆเป็นเวลาเดียวกันที่พบลืมตาขึ้นผลปรากฏว่าตัวป้าแช่มมายืนอยู่ใกล้ๆตนเสียแล้ว พบภาวนาอย่าให้เธอนั้นเดินอ้อมมาอีกฝั่ง ไม่เช่นนั้นแกก็ต้องเห็นตนเป็นแน่แล้วดูเหมือนว่าคำขอจะได้ผล ป้าแช่มมองซ้ายมองขวาก่อนจะเดินจากไป โดยเธอเดินตรงไปที่ห้องครัวพบหลบอยู่ที่นี่สักพักเพื่อความแน่ใจว่าแกนั้นไปแล้วจริงๆ กระทั่งไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าอีกชายหนุ่มจึงคิดว่าคงต้องกลับเข้าห้องของตนก่อนแต่ไอห้องเจ้ากรรมนั้นมันก็ดันล็อกระหว่างพบคิดตาของเขาก็มองไปยังประตูห้องของตนที่อยู่ชั้นสองด้วย กลับเห็นบานประตูของตนกำลังแง้มอยู่เล็กน้อย ชายหนุ่มเห็นก็ไม่เข้าใจ นี่ก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่ตนนั้นจะได้เข้าไปแอบในห้องพรุ่งนี้จะได้ขอให้ลุงคนขับพาไปส่งโดยอ้างจะไปข้างนอกแล้วค่อยหนีระหว่างทางเอา เมื่อคิดได้ดังนี้ชายหนุ่มก็ออกจากที่ซ่อนพยายามเดินอย่างเบาเสียงเพื่อไปยังห้องของตน ทุกก้าวย่างเขาเดินอย่างระมัดระวังดวงตาสอดส่องอย่างไม่กระพริบ กระทั่งพบมาถึงหน้าห้องของตนมือที่กำตะกรุดแน่นค่อยๆคคลายตามกายที่สบายใจขึ้นพบรีบล็อกประตูและตรงไปที่เตียงจู่ๆความรู้สึกขนลุกตรงต้นคอมันก็เกิดขึ้น อากาศหนาวเย็นอย่างแปลกประหลาดพบค่อยๆหันหลังกลับไปมองทันใดนั้นเองผีแม่บ้านมันก็ยืนจังก้าระยะประชิดกระโจนใส่พบจนชายหนุ่มหมดสติตัวล้มลงบนเตียงเอาล่ะครับชายปริศนาคนนั้นคือใครสมบัติและการชุบชีวิตที่เขาพูดออกมาหมายถึงอะไร หรือว่ามันเป็นแค่คำของคนสติไม่ดีเท่านั้น ป้าแช่มแกมาทำอะไรหน้าห้องของพบไอ้ผีแม่บ้านต้องการอะไรชายหนุ่มจะรอดออกจากที่นี่ไหม โปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติในแดนผีดิบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ